น้องงามๆ มันแตกออก
สบายดี มาพ้อกับช่องบ่าวน้อยสาวรุ่งอีกคือเก่า มื้อนี้บ่าวน้อยจะพาไปลักถ่ายเบิ่งสาวรุ่งปลูกผักอยู่หลังบ้านพี่น้อง <laughs> ลักถ่ายสาวรุ่ง สาวรุ่งปลูกผัก เดี๋ยวเบิ่งสาวรุ่ง เด้ สาวรุ่งกำลังปลูกผัก จ๊ะ สาวรุ่ง <laughs> สาวรุ่ง สาวรุ่งเฮ็ดหยัง
ปลูกผัก
ถ่ายสาวรุ่งไว้ตั้งโต
ตกใจ
ปลูกผักกินเองพี่น้อง
เฮากะปลูก
เป็นผักปลอดสารพิษ มีผักหยังแด่สาวรุ่ง
ผักที่เฮากินแล้วหั้นนะ เอามาปลูกพี่น้อง
เนี่ย
โหระพานี่ โหระพาที่เฮาเด็ดกินแล้วเนี่ย เอามาปลูกพี่น้อง งามๆ มันแตกออก ผักปลอดสารพิษ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอีหยัง ซื้อดินมาปลูกเอา
เฮาซื้อดินมาใส่ เพราะว่าเฮาบ่มีสวน อันนี้เป็นเพียงหลังบ้าน มีเนื้อที่หน่อยเดียว แต่เฮามาปลูกใส่กระถางเอา
ผักที่เฮากินแล้วเฮามาเด็ดปลูกคือกัน
นี่ก็หอมลาบคือกัน
หอมลาบ
ที่เฮาซื้อมา เฮาเด็ดเหลือมาปัก มาปลูกใส่แนวนี้ ยังอีกสาวรุ่ง
นี่ๆ ผักบัว
นี่
ผักบัวก็เด็ดไปกินนำล่ะพี่น้อง มันงามหลายผักบัว
ปลูกผู้เดียวก็ได้กิน
นี่ใบผักเทียม ใบกระเทียม หอมเปรย์นี่ก็กินแล้วเด็ด เอามาเสียบลงนี่ เอามาปลูกลง มันก็ออกฮาก เริ่มแตกงามละ ผักนี่ผักอีตู่ ผักอีตู่เฮาก็ปลูกเมื่อกี้นี้ ผักอีตู่ห้าหกต้น อันนี้สะนารี
นี่
สะนารีพี่น้อง อันนั้นก็โหระพา
ค่อยๆ เว้าก็ได้
โหระพา กินแล้วนะ เอามาเด็ดปลูกใหม่อีก โหระพา
มันจะอยู่ฮ่มเนี่ยสาวรุ่ง ต้องเอาออกมา มันถืกแดดเด้
อันนั้น
ต้องเอามามันถืกแดด
นั่นก็หอมลาบคือกัน เป็นสะระแหน่ คือสะระแหน่ไทยเนี่ย สาวรุ่งเอามาปลูก
อันนี้เอามาปลูกใส่ในอันแท่งสาง เพราะว่ามีกระต่าย กระต่ายพ่อเลี้ยง บ่ซั้นบ่เหลือพี่น้อง ก็ต้องเอามาใส่นี่ แล้วก็ย่องใส่นี่ละ หาเก็บกระถอกกระถางเก่าๆ เอ๊ะ อันนี้เป็นก้าเบี้ยบักหุ่งหรือว่ามะละกอ ที่มีต้นหนึ่งที่ปลูกแล้วกิน ได้กินไปแล้ว ถือว่าแซ่บ นวลแซ่บ แล้วก็หน่วยใหญ่ บ่าวน้อยสาวรุ่งก็เลยเก็บตากแดดแล้วก็มาก้าไว้เด้ เพื่อสิไปปลูกต่อได้เด้ ปลูกมันปลูกได้สองต้นสามต้นแหละ เพราะเนื้อที่บ้านมีน้อย พอได้กิน อันนี้ก็
เบี้ยบักเผ็ด บักเผ็ด
เบี้ยพริก
เบี้ยบักพริก หรือว่าเบี้ยบักเผ็ด อันนี้บักเล่น หรือบักเขือส้ม
มะเขือส้ม มะเขือเทศเหรอ
เออ ส้ม มะเขือเทศนะ บักเล่น เบี้ยน้อยๆ สะลุงแล้วมาปลูกใส่กระถางนี่นะ ใส่จอกนี่นะ มันต้นใหญ่จั่งสิขยายออกเนาะ ผักที่เฮากินแล้วแหละพี่น้อง มันเหลือ สะลุงก็ได้เอามาปลูกมาเสียบ มันก็งามอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง
พอได้เด็ดกินเนาะ เอา บ่มีเนื้อที่เขาก็ปลูกใส่กระถาง อันกระถางนี่เคยเอาไปปลูก ปลูกดอกไม้ แต่ก็ โอ้ เขาปลูกดอกไม้นะ เฮามาปลูกผักนี่ เฮายังสิได้กิน แล้วก็ได้กินผักปลอดสารพิษอีกเนาะ ก็เลยว่าปลูกดอกไม้ก็เหลืออยู่หน่อยเดียว ก็เปลี่ยนมาปลูกผักกินเองเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันเนื้อที่หลังบ้านมีหน่อยเดียว เนื้อที่ที่ว่าหลังบ้านบ่าวน้อย มีประมาณเท่านี้ คือความฝันบ่าวน้อยอยากมี ถือว่าที่บ่กว้างก็ได้ ถือว่าดินบ่าวน้อยอยากเอาดินมาใส่ ซื้อดินเนาะ ซื้อดินมาถมทางหลังบ้านที่ว่ามีเนื้อที่เท่านี้ บ่าวน้อยอยากปลูกผัก ปลูกผักบ่ถึงขั้นได้ขาย ปลูกผักพอได้เอาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หนึ่งเป็นผักปลอดสารพิษ สองแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดได้ปลูกเองเนาะ เนื้อที่บ่หลาย บ่าวน้อยนี่จะเอาออกนี่ พวกอ่างพวกแข้งสร้างนี่ บ่าวน้อยจะเอาออก ตอนนี้ยังฮกๆ เพราะว่าบ่ได้จัดการ บ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อ อันนั้นคือความฝันที่อยากเฮ็ด อยากมีสวนหลังบ้านเนาะ ถือว่าเนื้อที่บ่กว้าง อยากมีสวนหลังบ้าน เวลาอายุหลายขึ้นไป เฮาได้ตื่นมายังได้เบิ่งได้แยง ได้หดน้ำผัก นั่นคือว่าอันนี้แนวคิด ว่าความฝันที่ว่าบ่าวน้อยอยากเฮ็ด อันนี้กระต่ายที่ว่าอันผักสาวลุงได้เอาใส่ในอ่างได้หย่องไว้ เพราะว่ากระต่ายพ่อเพิ่นเลี้ยงไว้แบบนี้แหละ เพิ่นก็บ่ได้ตั้งเลี้ยงดอก ผู้นั้นผู้นี้เอามาให้แล้วเพิ่นก็เลี้ยงไว้แนวนี้ มันจะออกมากินเบิดหญ้า หญ้าจนบ่เหลือแถวนี้ เนื้อที่มีหน่อยเดียวยังบ่ได้เฮ็ดหยัง ยังฮกยังจั่งซี้แหละพี่น้อง แล้วก็มีต้นอะโวคาโดปลูกอยู่นี่ กับต้นมะนาว เนื้อที่บ่หลาย แต่อยากปรับปรุงให้เป็นบ่อนที่ว่าปลูกผัก ปลูกผัก ปลูกพริก ปลูกมะเขือก็ได้ เฮาปลูกใส่กระถางแนวที่ว่าเฮาเหลือใช้ อยากเฮ็ดแนวนั้น สำหรับเนื้อที่เท่านี้เนาะ บางคนเพิ่นมีฮั้วมีสวน เพิ่นก็บ่ได้ปรับปรุงหยัง ไถขุดดินปลูกได้เลย อันนี้มันเป็นดินที่หลุบแด่ ดินหลังบ้านซื่อๆ บ่าวน้อยเลยคิดอยากเอาซื้อดินมาใส่จักสองสามรถ นี่น่าจะพอ เป็นดินปลูกผักไปเลย คิดอยากเฮ็ดแบบนั้นเนาะ นี่คือไอเดีย ถ้าบ่มีงบประมาณก็อาจจะปลูกใส่กระถางกระยอง ยองใส่หม่องนั้นหม่องนี้ไปนั่นแหละเนาะพี่น้อง เนาะ บ่าวน้อยก็พามาเบิ่งการปลูกผักปลูกหมี่กินจั่งซั้นแหละพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่าวน้อยสาวรุ่งก็ขอขอบใจ FC เบิดสู่ผู้สู่คนนะ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้า บ่าวน้อยจะเอาคลิปแนวใดมาให้ลงก็รอชมกันต่อไปเนาะ เอา ขอขอบใจ